งานกับ Cetaphil เป็นไงบ้างคะตอนนี้
เอาเริ่มเลยเหรอครับเนี่ย
เริ่มเลยค่ะเดี๋ยวเวลาไม่มีมากนัก
เวลามีน้อย
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ Cetaphil วันนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยเป็นเกียรติมากๆครับ
ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกของคุณชายเลยไหมคะแบบมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่ามาคนเดียว
จริงๆก็มีงานก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าได้ขึ้นเวทีคนเดียวเนี่ยใช่ครับผมงานแรกเลย
ความรู้สึกเป็นไงคะตื่นเต้นไหมห้างแตกไหม
ตื่นเต้นมากครับผม
แฟนๆมาเยอะมากเลย
ใช่แฟนๆมาเยอะมากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เป็นยังไงบ้างแม้ว่าละครตอนของเราจะจบไปแล้ว แต่ว่ากระแสก็ยังคงเดินหน้าต่อไป
ดีใจมากๆครับดีใจมากๆเลยที่คนยังแบบยังชอบละครของเราอยู่จริงๆตอนนี้ก็มาถึงตอนดุจอัปสรแล้วก็อยากให้ติดตามจนครบทุก5เรื่องนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่เบื่ออยากดูซ้ำอีกก็ดูย้อนหลังได้ทาง Star Plus แล้วก็ Netflix นะครับ
ตอนนี้คิวงานไปถึงไหนแล้วคะ
คิวงานเหรอครับผมจริงๆก็ ให้พูดไงดี <laughs> เขินเลยมาอย่างงี้มีเรื่อยๆใช่ครับผมก็สามารถติดตามชมได้เรื่อยๆ
ก็มีเรื่อย
แล้วงานอีเวนต์ล่ะคะมีเยอะขนาดไหนตอนนี้ที่ติดต่อไป
ๆว่า
ขออุบไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ค่าตัวไมกี้คือสูงมากแล้วนะแบบเท่ากับตัวท็อปเลยอะแพงกว่าตัวท็อปอีก
ไม่อันนี้ ผมไม่รู้เลยจริงๆถ้าเรื่องนี้ผมไม่รู้จริง
อ๋อแต่ว่าก็แล้วรายได้มันเข้าตรงไหนอะลูก
ๆฮะ
นี่ก็ผู้จัดการ
ผู้จัดการหรือว่าดูรายรับเรารู้ไหม
คือจริงๆไอ้ part นี้มันเป็น part ที่มันไม่ได้อยู่ในการทำงานของผมเพราะว่าจริงๆแล้วอะผมเป็นอาชีพนักแสดง
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการแสดงมากกว่า
ค่ะแต่มันก็เกินฝันเราเนาะจาก
เกินครับผมเกินคาดมากๆเลย
ค่ะ
คือมันก็แบบ เอาจริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนที่ support มากๆเลยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกวันนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ จากไมกี้เด็กธรรมดาตอนนี้ไปไหนใครก็ทักแล้ว
ก็ถ้าเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนตรงนี้แหละครับผมที่มีคนรู้จักเยอะขึ้นแล้วก็เรารู้สึกได้ถึงทุกๆกำลังใจที่เขาส่งมาให้เราจริงๆเวลาแบบผมกลับบ้านมาจากการทำงานที่เหนื่อยมากๆเลยพอมาเปิดไล่อ่านในแบบแอปต่างๆเนี้ยก็ฮีลใจเราได้แบบเยอะมากๆจริงๆ
มันทำให้การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปไหมคะอาจจะแบบการวางตัวการพูดการจา
ถ้าการใช้ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนมากครับผมก็ยังเป็นไมกี้คนเดิมนี่แหละครับก็ถ้าเกิดเจอผมที่ไหนก็ทักได้ครับไม่กัดนะ
เห็นคนไปแชร์ไหมแบบรูปเด็กๆเรากับมาเปรียบเทียบกับปัจจุบัน
ใช่
เต็มเลย
ตอนนี้คือไม่รู้ว่าไมกี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้งง
เอาจริงๆนะรูปเด็กๆที่แบบเจออ่ะบางรูปผมยังไม่รู้เลยว่ามีอยู่ในแบบในระบบ digital footprint sheet นี้แต่ก็
อ่า
ครับผม
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมที่คนจะไปขุดรูปเก่าๆเรามาอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่เลยครับไม่เขินเลยครับผม
ค่ะเขาบอกไมกี้เป็นเจ้าพ่อแคปชั่นเด็ก
เจ้าพ่อแคปชั่นเด็ด
2024ยังไม่มีสักคำเลยเนี่ยคนไปดูใน
คำคม
Facebook เป็นแบบแคปชั่นเก่าหมดเลยไงเฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมว่าบางทีอดีตมันก็
เป็นไงคะดี
<laughs> ทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
ลืมไปให้ลืมไป
ไม่ต้องลืมหรอก <laughs> ผมว่าลืมไม่น่าได้
ค่ะแต่หลายคนก็ยกให้เป็นแบบว่า มุกเสี่ยวเกี่ยวใจสาวๆอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง ดูเสี่ยว
รู้สึกยังไงดีอะเป็นเจ้าพ่อฮุกเสี่ยว
เออ
<laughs> ขอบคุณ
หรือเราจะเอาดีด้านนี้ไปเลยไหม
ไม่หรือว่ามันเป็นตาม feel เราก็เป็นคนชอบแบบ
ตาม feel ครับตาม feel แล้วแต่วันครับแคปชั่นจะมาในแบบช่วงวินาทีพริบตาผมเชื่อว่าทุกคนเวลาแบบลงรูปจะมีปัญหาเหมือนผมก็คือคิดแคปชั่นไม่ออก
ตลกอะไรเงี้ย อ่า
แต่มันดูขัด กับเราเหมือนกันนะแคปชั่นกับ
มันเป็นแบบ
เอาจริงๆทุกอย่างขัดกับผมหมดเลยครับ
เออ
ถ้าให้พูด ตรงๆ
ถ้าให้นึกแคปชั่นงานวันนี้แคปชั่นวันนี้สำหรับไมกี้
แคปชั่นวันนี้Cetaphil X ไม
อะไรนะเอานะ
Cetaphil X ไม
อ๋อ
แฮชแท็กงานไงงานเขาไง
ถ้า แบบถ้าเกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศอะลูกสักอย่างที่
เกี่ยวกับฟ้าฝนดินลมอากาศ
ใช่แบบความรู้สึกอื่น แคปชั่นวันนี้
ยากมาก
นกที่ตื่นเช้า คือนก ที่นอนเช้า
ฮะ
ฮะ
แต่ถ้านอนที่ตื่นเช้าคือนอนที่ถูกนกกินครับขอบคุณครับ
เย้มันเกิดมาจากไม่ได้นอนเหรอยังไง
มันเกิดมาจากใช่ครับเป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ
แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน
ค่ะคิดไหมคะว่าตัวเองวันหนึ่งนอกจากเป็นนักแสดงเนาะไมกี้บอกว่าแบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเป็นดาราวันหนึ่งมาเป็นแบบงานอีเวนต์แล้วคนมาเต็มตามมาเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนที่พูดเลยผมเกินคาดมากๆขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาขอบคุณที่ support ผมนะผมแล้วผมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ
ในฐานะนักแสดงแล้วก็อยากจะพัฒนาฝีมือทางการแสดงแล้ว
ยืนยันว่าค่าตัวไม่แพงจ้างได้ใช่ไหมคะ
ชอบทำงานครับ
อ่าล่าสุดมีโปรเจกต์อีก 25 สิงหาที่จะเป็นเหมือนแบบ fan con อะไร
25 สิงหาพี่รู้ได้ไงอ่ะเขายังไม่เห็นประกาศเลย
เอา
พี่ตู่
เขาพูด
แล
พูด
แล้ว
้ว
อันนี้พี่รู้กันหมดแล้วเหรอครับ
เขารู้แล้ว
พี่ตู่เขาบุกแล้ว
โอ้ยสมกับเป็นสื่อข่าวอันดับต้นของประเทศไทยจริงๆเลย
อ๋อเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวพอที่เขาบอกได้อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
<laughs> พอที่บอกได้แหละครับผมก็มีเซอร์ไพรส์เต็มเปี่ยมมากๆแน่นอนแล้วก็ ไม่ผิดหวัง ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังใครที่พลาด Sport Day ไปก็กดบัตรให้ทันนะครับเพราะ ผมได้ยินมาว่าอีเวนต์นี้ครั้งนี้แบบของวันที่ 25 สิงหาคมของช่อง 3น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปิดวง ใช่ครับ
ก่อนจะแยกย้ายเนาะห้าหนุ่ม
ก่อนที่จะส่งต่อส่งตัวละครคืนสู่นวนิยาย
ค่ะ
คู่เราคือคิดเซอร์ไพรส์ไปแล้วแน่นอน
ที่เซอร์ไพรส์มาพร้อมไม่ใช่แค่เฉพาะคู่ด้วยทั้ง10คนเลยครับผมทั้ง10นักแสดงทุกท่านคือคิดโชว์แบบเต็มที่มากๆ
และเราก็จะได้เห็นซิกแพคจากไมกี้
แล้วไม่รู้สิครับนะ
อ่ามีไหมคะซิกแพค
ฮะ
มีอยู่บ่จ้า
มีไหมเอ้ยจะถอด
ผมต้องขอเวลาไปปั๊มก่อนมั้งครับ
อะไมกี้อย่างพี่ตู่เขาขิงเราเรื่องหัวใจ ใช่ปะ
หัวใจอันไหน
จะมีโอกาสไปไลฟ์กับพี่ตู่บ้างไหม
อ๋อที่ไปไลฟ์เหรอครับผมพี่ตู่ขิงผมเรื่อง
เออ ขิงว่าได้10 ล้านดวงกี่ล้าน
อ่าใช่10 ล้าน
พี่ตู่ ผมได้ไม่พูดไอเดีย
จะมีโอกาสไปไลฟ์สดกับพี่ตู่บ้างไหม
มีแน่ๆมีผมไลฟ์แบบว่าน้ำหอมดวงใจเทวพรหมไปแล้วไง
จะมีไหมเอ่ยเผื่อจะไปตาม
ไปกดบ้าง
กดไลค์กดแชร์
ก็ถ้าเกิดว่า เรื่องนี้ถึงคุณตู่ปิยวดีก็น่าจะมีโอกาสนะครับ
อ๋อค่ะอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าไมกี้เป็นแบบมี skill ในการพูดไปเรื่อย สัมภาษณ์แล้วก็ไปเรื่อยเลย ว่าไงบ้างคะ
มันเป็นสิ่งที่ผมควรภูมิใจไหมครับ
ก็น่ารักดีน่ารักดีเออรู้สึกไงแบบคนแบบเออไมกี้แบบคุยสนุกคุยตลกเลย
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เห็นความไปเรื่อยของผมขอบคุณที่อยู่ต่อเพราะความแปลกของผม
ก็ค่ะอ่ะฝากแบบขอบคุณแฟนๆนะคะวันนี้แบบหลายคนมาเชียร์หนู
ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้แล้วก็ผ่านหน้าจอทุกๆคนครับผมขอส่งกำลังใจคืนให้ทุกคนเลยครับขอให้เป็นวันที่มีความสุขมากๆแล้วก็มีความสุขตลอดไปเลยทุกคนยังไงก็ดูย้อนหลังได้นะครับผม
ดูอะไรอ่ะ
ดูละครครับผมดูละคร
อ๋อ นึกว่าดูสัมภาษณ์นี้ย้อนหลัง
ตอนนี้ก็ดูดุจอัปสรก่อนแล้วกันครับผม
อ๋อ
เพราะเคมีเขาก็มาแรงเหลือเกิน
อ๋อแต่ ไม่แต่แว่น <laughs> แต่แว่นคุณชายหลายคนบอกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะแว่น
เราจะหลุดอีกแล้วนะ
ขอแว่นฉัตรเกล้าเหรอครับ
ใช่แว่นเออแว่นแต่ละรอบของไมกี้อ่ะอธิบายหน่อย
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้เชียงรายครับ
อ๋อ
บางวันฉัตรเกล้าก็ลืมไว้กรุงเทพครับ
ค่ะ
เป็นความสับเพร่าของฉัตรเกล้า
ค่ะบางคนบอกว่าเออบางทีเป็นโนบิตะบางทีเป็นอะไรอย่างเงี้ยไป ขำๆเนาะ
ใช่เป็นกิมมิคครับกิมมิคไม่งั้นเดี๋ยวละครไม่สนุก
เอออ่ะขอบคุณค่ะยืน
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
insert นะลูกละหล่อ
เอาอีกนิดนึงยังไงสิ
ผมคือ shipper เหรอครับ
ใช่
ชอบจับจับ
เราไปรู้ไปเห็นอะไรมา
จับ
เพิ่งรู้เหรอครับ
เออ <laughs> ยังไงคะคุณอะไรคุณคิดพรุ่งนี้เหมือนกันนะ
ไม่ผมเชียร์พี่พีคอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าเราแบบบ้านเดียวกันไงแล้วผมจริงๆให้พูดนะพี่พีคเป็นนักแสดงคนแรกที่ผมเจอเลยในประเทศไทยตั้งแต่ผมมากรุงเทพอ่ะพี่พีคเป็นคนแรกแล้วผมก็เชียร์พี่พีคแล้วผมก็เป็นโอเชียนพี่พีคมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ผมทีมอาศิระ
แสดงว่ามีมูลเนาะ
ตอนนี้ยังไงคะ
คู่เหรอคะตอนนี้คลิปคู่
ชิปหมายถึงอะไรนะครับ
คลิปคู่พีคมิ้น
พีคนี้หรือยังไง
ก็ต้องดูในละครต่อไปครับ
แต่เหมือนว่าเราเป็นแบบวงในอินไซด์อะไรแบบเนี้ยหลายคนแบบเหมือนเรามีอาการอะไรแบบเนี้ย
เราหลุดบ่อยเหมือนกันนะ
วงในแล้วหนึ่ง
หมายถึงผมหรือเขาหลุดครับ
อุ้ย
เขาก็หลุดเหมือน
เธอ
เขาก็หลุดเหรอ
กันเหรอ
โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดเยอะได้มากแค่ไหนครับผมเพราะว่า
เอาเท่าที่พูดได้
ล่าสุดผมโทรไปหาพี่พีพีก็ไม่รับสายผม
เออสายไม่ว่าง
เพราะเขาติดสาย
ติดสายใครอ่ะติดสายใคร
เราโทรไปช่วงไหนอะ
<laughs> ไม่รู้
ติดสายพี่ฟ้าในเรื่องเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้งเขาคงแบบแท็กลิงก์ไปหาเปล่า
ไม่ใช่หรอก
อ๋อแพ็กลิงก์โย
แบบนี้เลยเหรอ
ผมเพิ่งเห็นคลิปเขาแท็กลิงก์
เออดูในละคร
ฝากข้อความตลกมากเลยถ้าเกิดใครยังไม่ดูดูด้วยนะครับผมสนุกมากตลกดี
ค่ะ
สำหรับเราเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาน่ารักยังไง
ดูรับสอนแล้วเขาโอ้โหเขาน่ารักมากเคมีพุ่งกระจายมากๆแล้วก็ <laughs> น่าติดตามชม
เคมีในจอหรือว่านอกจอคะ
ก็ต้องดูกันว่าชอบแบบไหนมากกว่า
แล้วถ้าสมมติเขาเป็นแฟนกันจริงๆล่ะคะ
เขาจะเป็นแฟนกันจริงๆเหรอครับเนี่ย
ไม่รู้นะ
ดูตามข่าวเหมือนกัน
ผมไม่ได้พูดนะครับผมอันนี้พี่ๆนักข่าวเป็นคนพูดนะครับ
เรากระพริบตาได้ไหม
ผมต้องบอกพี่พีคผ่านสื่อก่อนว่าพี่พีคครับที่ผมชงพี่เขาพี่ไปก็ ถ้าพี่โกรธผมก็ขอโทษนะครับ
กระพริบตาถี่อ่ะ
กระพริบตาถี่แล้ว
แสดงว่ามันมีพิรุธ
เอ้ย
ตากระพริบ
ได้ไหม
เราเลิกลากอยู่นะ
ครับผมอะไรนะครับ
ค่อนข้างมีอาการเวลาถามถึงเรื่องนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้เป็นงานใหญ่ครับ
อ๋อ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไร
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ